รายการค้าวันที่ ห้า มกรา ออกใบเสร็จรับเงินเพื่อรับชำระ Invoice ขายยกมาต้นงวดเลขที่อ้างอิง เก้าเก้าแปดศูนย์หนึ่ง จากบริษัทปูนซีเมนต์ไทย จำกัด มหาชน ได้รับเช็คจากธนาคารกรุงไทย สาขาพระรามสี่ เลขที่ สี่สี่แปดหนึ่งสองสามสี่ ลงวันที่ สิบห้า มกราคม ห้าสี่ รับชำระเต็มจำนวน ไปที่ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้ กดปุ่ม Workflow เลือกใบเสร็จสินค้า อาร์ ไอ สาขาสำนักงานใหญ่ เล่มเอกสาร ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใบเสร็จรับเงินขาย กดปุ่มโอเค คลิกที่ปุ่ม เอฟ สาม เพิ่ม เลขที่และเลขที่อ้างอิง ระบบจะทำการรันให้ เปลี่ยนวันที่เอกสาร เป็นวันที่ ห้า มกราคม หกศูนย์ รหัสลูกค้าใส่จุดกด Enter เลือก ซี ขีดศูนย์หนึ่ง บริษัทปูนซีเมนต์ไทย จำกัด มหาชน รายการ Invoice สินค้านะคะ ช่อง Price ใส่จุดกด Enter ค่ะ เลือก เอส ไอ ใบส่งใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้วงเล็บขาย กดเลือก เลขที่ใส่จุดกด Enter เลือก เอส ไอ ศูนย์ศูนย์หนึ่งทับศูนย์ศูนย์ศูนย์สองนะคะ กดเลือกค่ะ ต่อไปเป็นรายการรับนะคะ ช่องคอลัมน์แรกใส่จุดนะคะ ประเภทของเอกสารนะคะ ใส่จุดกด Enter ค่ะ เลือก ซี แอล ฝากโดยเช็คธนาคารอื่น เลขที่ เลขที่เช็คนะคะ สี่สี่แปดหนึ่งสองสามสี่ วันที่เช็คทับเอกสารทับใบเครดิตตรงนี้นะคะ ให้เปลี่ยนเป็นวันที่สิบห้าค่ะ รหัสธนาคารนะคะ ใส่จุดกด Enter ค่ะ เป็นธนาคารกรุงไทยนะคะ เค ที บี ค่ะ กดเลือกค่ะ สาขาพระรามสี่ จากนั้นกด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ กด เอฟ สิบ บันทึกอีกครั้งค่ะ ระบบจะถามว่าต้องการพิมพ์หรือไม่ตอบไม่ใช่ค่ะ กด Escape ออกค่ะ ยกเลื่อนข้อมูลนี้ตอบใช่ค่ะ กด Escape ออก กด Cancel ค่ะ จบรายการค้าวันที่ ห้า มกราคม